ร้าน Cuppa Cottage เปิดมาแล้วทั้งหมด 5 ปีนะครับ คุณภาพของอาหารแต่ละสาขาทั้ง 4 สาขาของเรานะครับ มีรสชาติที่เหมือนกัน เพราะเนื่องจากเรามีครัวกลางในการควบคุมทั้งวัตถุดิบคุณภาพอาหารมีความสดใหม่ในทุกเช้านะครับ สวัสดีครับ ผมนายปุญญวัฒน์กิจสันนะครับ เป็น General Manager ของบริษัท Cuppa Cottage นะครับจุดเริ่มต้นของร้านเราคือต้องการสร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับลูกค้าที่เป็นกลุ่มทั้งเดินทาง และก็กลุ่มลูกค้าในพื้นที่ของเรา โดยที่เราจะถ่ายทอดนำเสนอผ่านการอาหารเครื่องดื่ม แล้วก็เบเกอรี่นะครับ ตรงนี้เปิดประมาณ 5 ปีแล้วครับถึง 6 ปี จุดเด่นของเราคือเป็นสำหรับรองรับสำหรับนักเดินทาง ก็คือตกแต่งให้เหมาะสำหรับการที่รองรับครอบครัวที่มาเป็นการเดินทาง แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือสำหรับคนที่ สนใจการถ่ายรูปเช็คอิน จุดที่จะนำเสนอเลยนะครับคือตัวกาแฟนะครับ ซึ่งเราได้ใช้กาแฟอาราบิก้าในการนำเสนอให้กับลูกค้า เรามีทั้งคั่วกลางและก็คั่วเข้ม โดยเมนูที่นำเสนอครับก็คือเป็น Black Mojito แล้วก็ Black Tropical นะครับ โดย Black Mojito ครับมันคือการเอา coffee กับม็อกเทลมาผสมกันจะรสชาติที่ค่อนข้างหอมหวาน แล้วก็มีความเปรี้ยวนำแน่นอนครับ ส่วน Black Tropical นะครับเป็นการทำให้ลูกค้าทานได้ง่ายขึ้นสำหรับกาแฟ โดยการนำผลไม้ 4-5 ชนิด มาผสมเป็นเครื่องดื่ม ผสมกับ top กาแฟไปเบาๆ แต่งแก้วให้สวยงามครับ ตรงนี้จะได้กลิ่นหอมของเลมอนเข้ามา กาแฟนมนะครับที่อยากนำเสนอเป็นตัว S Shake นะครับกับตัว Toffee Mocha นะครับสำหรับ S Shake ก็คือกาแฟช็อตที่เรานำมาผสมกับสูตรนมพิเศษของทางร้าน เสิร์ฟพร้อมกับน้ำแข็งไอซ์บอลนะครับในตัวนี้ ส่วน Toffee Mocha เป็นการทำคล้ายๆกับ dirty ในสมัยนี้ที่ทุกคนรู้จักกัน การนำนมเย็นจัดมาใส่กับช็อตกาแฟนะครับแล้วก็ใส่ไซรัปที่เป็นไซรัปทอฟฟี่กลิ่นจะคล้ายๆกับน้ำตาลอ้อย ตัดเลี่ยนด้วยการเพิ่มช็อกโกแลตเข้าไป ตัวนี้เวลาดื่มจะได้ทั้งกลิ่นนมกลิ่นช็อกโกแลตในคำเดียวเลยครับ สำหรับเบเกอรี่นะครับ โดยทางร้านเรานะครับเริ่มแต่ตัวแรกเลยที่เป็นตัวฮิตที่สุดของเราคือเค้กมะพร้าวอ่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้ใช้เนื้อแป้งของแป้งชิฟฟ่อน แล้วก็แทรกระหว่างชั้นด้วยเจลมะพร้าวพร้อมกับเนื้อมะพร้าวอ่อน ทางร้านเราก็ทำเบเกอรี่ตามเทรนด์ก็คือครัวซอง โดยที่เรามีครัวซองหลากหลายหน้าแต่อยากนำเสนอ แล้วก็จุดที่ขายได้ดีที่สุดก็คือครัวซองอัลมอนด์ครัวซองนมสดนะครับ ซึ่งภายในครัวซองอัลมอนด์ก็จะมีของไส้คัสตาร์ดแล้วก็ไส้ของอัลมอนด์นะครับ โดยข้างบนโรยด้วยอัลมอนด์สไลด์ส่วนครัวซองนมสดก็คือเป็นครีมนมสดวิปปิ้งจะมีกลิ่นหอมนมหวานไม่มากตัวนี้เหมาะสำหรับสาวๆเลยนะครับ ส่วนครัวซองถ้าอยากได้ที่แบบว่ามีค่อนข้างเปรี้ยวนิดนึง เราก็จะนำเป็นครัวซองยูสุเมอแรงแล้วก็ครัวซองราสเบอร์รี่ครับ หากลูกค้าที่เดินทางมาทางภาคใต้นะครับ และต้องการหาร้านอาหารที่มีทั้งเครื่องดื่มเบเกอรี่และอาหารครบครันนะครับในรสชาติที่ดีนะครับ ก็ขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับกับ Cuppa Cottage and Bistro นะครับ